พวกแบบ พี่ซันยังต้องใส่อะคิดดูดิยังโดนบังคับอะ
ทำไมหนูไม่ได้ไปลองกับแบบคือได้มาลองแค่นี้แต่ว่าไม่มีให้ไปลองที่บ้านเลย
อย่าเลยคุณขิงอย่าเลยเพราะว่าอะไรลองกันเนี่ยไอ้โทบี้กับผมเนี่ยต้องมาสระผมกันอย่างทรมานพอกูสระเสร็จปุ๊บพอกูแห้งปุ๊บยื่นอันใหม่มากูต้องออกไปสระใหม่แล้วใช้ที่ไม่ไหวลอยนะไม่ไหวใช้ที่ฉีดก้นฉีดล้างล้างล้าง
ไม่มีที่บอกผม พัฒนาสูตรให้ดีที่สุดใช่ไหมคะ
ใช้พัฒนาให้ดีที่สุดสระไปสระมาคืนนั้นน่ะป่วยเลยคล้ายกินเลยเพราะว่าสระเป็นสิบรอบจริงพี่เบลนี่ก็สระผมแบบสระกันตายไปข้างนึงอ่ะผงครีมนี่คือทาจนแบบทาจนเป็นยังไงรู้ป่ะไอ้ฟางอ่ะเบอร์อ่ะหยิบไอ้ทรีทเมนต์ผมไปทาหน้ากูหยิบทรีทเมนต์หน้าไปทาผมโอ๊ยไม่เป็นไรเราจะทำออกมาให้ดีที่สุด
น่าน่าลองมาก
ไอ้ไฟเบอร์ไม่รู้ออกออกหรือไม่ได้ออกอะไรไม่รู้เพราะว่า
รอรอรอก่อนเราอยากได้สูตรที่ดีสุด
รอรอก่อนเราเราไม่ใช่
กำลังพัฒนาอยู่
เรามีสูตรที่ดีที่สุดอ่ะเรามีแล้ว เราใส่อะไรจริงๆแต่บอกเลยว่า กฎมันห้ามพูดเยอะจัดจนรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากขายมันสักเท่าไหร่ก็มาหาอะไรที่มันแบบขายง่ายแล้วก็เวลาพอขายไม่ต้องเครียดเพราะบางทีตอนขายอะคำพูดอะไรห้ามเยอะมากอะไรพี่ไม่ได้
แต่ขายยาก แน็กแน็กจะแจกจริงๆใช่ไหมกระปุกละเกือบ